วิกฤตภัยแล้งในจังหวัดชุมพรทำให้ผลผลิตทุเรียนลดลงกว่า ห้าหมื่น ตัน ส่งผลกระทบต่อรายได้ภาพรวมจากผลผลิตทุเรียนลดลงกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับในขณะในขณะที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนบอกว่าภาวะภัยแล้งปีนี้ที่ยาวนานส่งผลกระทบทำให้มีค่าใช้จ่ายในการดูแลสวนเพิ่มขึ้นหลายด้านครับ แม้ลำคลองรับร่อในพื้นที่หมู่สองตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรจะอยู่ในสภาพแห้งขอดมีน้ำเหลืออยู่ในท้องคลองเพียงน้อยนิดแต่ประชาชนในพื้นที่ก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนหลายเครื่องเพื่อนำน้ำไปใช้ในครัวเรือนรวมถึงหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะสวนทุเรียนที่กำลังขาดแคลนน้ำอย่างหนัก โดยชาวบ้านบอกว่าต้องสูบน้ำส่งไปไกลเป็นระยะทางถึงหนึ่งกิโลเมตรและต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันสูบน้ำเนื่องจากน้ำที่ซึมออกมามีปริมาณจำกัด
น้ำแห้งก็ ดึงน้ำขึ้นใช้สวนการเกษตรไม่พอ ทุเรียนได้น้ำน้อยก็ ลูกแตกหมด ไม่ได้ผล ใบก็แห้งจากยอดลงมาน้ำมันไม่พอ
เป็นแบบนี้มานานแล้วยังครับ
เข้าปีสองปีแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าในช่วงวิกฤตภัยแล้งต้องลงหุ้นซื้อน้ำมันซื้อท่อประปาเพื่อสูบน้ำไปใช้ในพื้นที่การเกษตรทำให้ช่วงหน้าแล้งแต่ละครัวเรือนต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวโดยบางครัวเรือนที่เข้าไม่ถึงแหล่งน้ำหรือไม่มีเงินซื้อน้ำก็จะทำให้สวนทุเรียนที่กำลังให้ผลผลิตยืนต้นตายจึงเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐจัดสร้างฝายขนาดเล็กเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งครับ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะต้องซื้อน้ำมันถึงสองต่อนะคะ ทั้งน้ำมันโซล่าแล้วก็เบนซินค่ะ เพราะต้องใช้ในการสูบน้ำจากวังเพื่อส่งต่อไปตรงเครื่องสูบน้ำที่สูบขึ้นบ้านนะคะ ที่สูบขึ้นไปรถเอ่อทางการเกษตรนะคะ
เดือนหนึ่งเพิ่มขึ้นหลายบาทไหมครับ
ก็หลักหมื่นนะคะ
ทีนี้อยากให้แก้ปัญหายังไงบ้างครับ
อยากให้หน่วยงานมาช่วยในเรื่องของฝายชะลอน้ำอะค่ะ เพราะว่าถ้าเออมีฝายชะลอน้ำเมื่อไหร่น้ำจะไม่หมดนะคะ ก็จะต้องไม่ต้องเสียน้ำมันทั้งสองต่อค่ะ
จังหวัดชุมพรมีพื้นที่ปลูกทุเรียน สามแสนสองหมื่น ไร่มากที่สุดในภาคใต้ซึ่งมีสวนทุเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งในปีนี้แล้วกว่า หนึ่งแสน ไร่ในจำนวนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วกว่า สองหมื่น ไร่ โดยเกษตรจังหวัดชุมพรระบุว่าในแต่ละปีจะมีพื้นที่ปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสิบหรือเพิ่มขึ้นปีละกว่า สามหมื่น ไร่จึงแนะนำว่าเกษตรกรที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกทุเรียนต้องมีแหล่งน้ำสำรองอย่างเพียงพอเพื่อลดผลกระทบจากภาวะภัยแล้งที่มีแนวโน้มจะรุนแรงเพิ่มขึ้นในทุกปีครับ
เกษตรกรที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ท่านจะต้องเตรียมตัวก่อนปลูกนะครับ จะต้องเตรียมตัวหนึ่งต้องเตรียมแหล่งน้ำนะครับ ให้เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อบาดาลอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ต้องเตรียมเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเวลาท่านปลูกทุเรียนไปแล้ว สองถึงสาม ปีขาดน้ำนะครับ หรือว่า ห้า ปีเริ่มจะได้รับผลแล้วขาดน้ำนะครับ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสแล้วก็ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นในปีต่อๆไปนะครับ โอกาสที่ โลกเราร้อนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง
เกษตรจังหวัดชุมพรระบุเพิ่มเติมว่าปีที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรมีผลผลิตทุเรียนราว สามแสนตัน แต่ในปีนี้ซึ่งต้องเผชิญกับภาวะภัยแล้งรุนแรงทั้งขาดแคลนน้ำและสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงทำให้ผลผลิตทุเรียนลดลงราว ห้าหมื่น ตันสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรมากกว่า ห้าพัน ล้านบาททั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามวางมาตรการช่วยเหลือทั้งเกษตรกรทั้งในระยะสั้นและระยะยาวเพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดโดยในช่วงนี้ได้มีการระดมรถน้ำเข้าช่วยเหลือประชาชนส่วนในระยะยาวก็จะมีการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเพิ่มมากขึ้นครับ บริเวณนี้ก็คือแผงจำหน่ายทุเรียนในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรซึ่งอำเภอหลังสวนถือว่าเป็นแหล่งลงรับซื้อทุเรียนรายใหญ่ของภาคใต้ในขณะที่เจ้าของแผงทุเรียนบอกว่าในปีนี้แผงทุเรียนได้รับผลผลิตที่มาจากเกษตรกรในจังหวัดชุมพรค่อนข้างน้อยซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรที่ระบุว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนในจังหวัดชุมพรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งนั้นลดลงกว่า ห้าหมื่น ตันซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดสถานการณ์ภัยแล้งจากพื้นที่จังหวัดชุมพรครับคุณจิระชาตาคุณพรวดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ